ออมอย่าร้องไห้นะเว้ย
ไม่ได้ร้องว่ะ
ร้องแน่ดูหน้าเข้มเครียดทั้งนั้นหน้าเข้มเครียดกันทั้งนั้น ไอหน้าเครียดเป็นตู่เป็นผาดำมองเลยมองกล้องเล่นเกม ROV แน่นอน จริงๆแล้วอาจจะเป็น Roblox
อะไรวะ
เครียดมาก ไอออนกำลังร้องไห้ ออมอย่าร้องไห้
ปัญญาอ่อน
รุ่นนี้น้ำตาไหลง่ายได้รุ่นนี้น้ำตาไหลง่าย
ปัญญาอ่อน
ร้อง
แล้วไงอ่ะ ไอสัตว์ถ่ายหาพ่อมึง
อะไรวะไม่ได้ถ่ายสักหน่อยแต่
ถ่ายวิดีโอสินะ
ชีวิตคือมึงต้องมีคอนเทนต์ตลอดเวลา
ใช่ไหมกัสใช่ไหม ใช่ไหมกัส ใช่ไหมทุกคน
อะไรนะ
รายการ
กูต้องติดกระดุมบนด้วย
กูลืม ตอนนี้เสียออมได้ลงแต่งหน้าเรียบร้อยนะครับ นะกดสตรีนกูเหมือนเดิม ไอ้แม่งก็ติดแต่เกมเชี่ยนี่แม่งมาเป็นอาทิตย์หนึ่งแรกก็ยังไม่เล่นแรงสูงขนาดนั้นแต่ก็ยังเล่นต่อไป
กูได้สูงแล้วกูได้10,000 กว่า
โอ้ยผู้เล่นที่โหดที่สุดปะเนี่ย
ใช่แล้ว
น่าสนใจเนี่ยไอ้น่าสนใจ
มันมีโฆษณา
นิวมินนิดายูจิคูเรบะนิวจินโซเฟโซ เฮ้ยไดโนเสาร์คอยาวเนี่ย อะไร
กูถ่ายรูปกันอยู่
เฮ้ยอะไร เย็ดเอาอ่ะ กูจะบอกว่าถ่ายวิดีโออยู่
ไอ้ ใช่เหรอเออ ไอ้ชอบฟรีไฟ
เฮ้ยฟรีไฟเฮ้ย เฮ้ยนั่งเก้าอี้
โคตรเดียวอ่ะ
ท่าปักธงท่าปักธง
เอาฟรีไฟ
ไอ้เหี้ย
ไอ้ออฟปิดแล้วถ่ายเหี้ยอะไรอ่ะเอ้ยมันอะไรอ่ะ
อย่าร้องนะเว้ย
ต้องมาทำอะไร
ออมอย่าร้องนะเว้ยอย่าร้องนะเว้ย
ไม่ร้องหรอกว่ะ
ก็ด้านนี้
อุ้ยน่ารักว่ะออมโคตรหมีอ่ะ
กูไม่ร้องหรอกว่ะ ไอ้คุย
ไอ้เหี้ยจะครบตอน แล้วบทกูค่อนข้างยาวด้วย
ก็ย้อนดิ
มันย้อนได้กูย้อนไปแล้วกูไม่บ่นหรอกไอ้แขก
โอ๊ยอะไรวะ
ไอ้ควยไอ้โง่ ไอ้ไม่รู้เรื่องไอออนไม่ใส่ไม่ดี
มึงนั่นแหละ
ไอออนไอเลวไอออนไอเลว
การมันคงเศร้าน่าดูถ้ากูไม่อยู่แล้วกัส
เย้ไอออนไปแล้วเย้
กูว่า แบบเนี้ยแปลว่าร้องไห้
ทุกคนต้องดีใจนะที่ไอออนได้จากไปแล้ว
อะไรของมึงกัสอะไรของมึง
มึงทำเหี้ยอะไรเนี่ยมึงถ่ายกูเหรอ
ใช่
ใช่เหี้ยยา ต้องถ่าย
มึงโดนถ่ายหมดแล้ว มันยาวอ่ะนะกัส
กูจะช่วยตัวเอง ช่วยเหลือตัวเอง
พอลงบันไดขากูมันอยู่อย่างนี้ใช่ไหมวายไอ้ควายไอ้ควาย โยนขวดใส่ขาตัวเองควาย
แค่นี้มีแว่นให้กู
เก่าเราอยู่ข้างล่างแล้ว
ขอยืมใส่หมวกดิขอทุกอย่าง
แลก ลองแม่กัด เชี่ยกัดอะไรวะเนี่ย
ย่าย่าย่ามีสองกระจกเอาอ่ะเอาอ่ะ
เอ้ยหมวกกูนะเว้ย
เอาอ่ะ
ไอ้เหี้ยออทิสติกชัด
มึงถ่ายกูสินะ
ถ่ายกูสินะ ถ่ายกูสินะ
กูฆ่ามึงอะไรกันเนี่ย
อะไรขวัญ
อะไร มองไงมอง
ไอ้ขวัญแอบมอง
คืออะไรวะ
อะไรอ่ะ
น้ำแก้วน้ำ
ทำไมอ่ะ
เพื่อนตอนแรกเพื่อนจะเอาขยะใส่แก้ว แต่กูบอกทัน
ไอออมมันอาจจะกิน
จบแล้วเว้ย จบแล้วเว้ย เรียนจบแล้วเว้ยเรียนจบแล้วอ้าว เอาบังไอ้เอา เรียนจบ เรียนจบแล้วเว้ย เรียนจบแล้วเว้ย
เอ้ยตะโกนได้แค่นี้เหรอวะ
เรียนจบแล้วเว้ยเรียนจบแล้วเว้ย
สั้นๆนะคะ ขอให้โชคดี นับตั้งแต่นี้ ต้องไม่งอแงดูแลตัวเองให้ดี เออ รักใครก็ตามอย่าลืมรักตัวเอง ขอบคุณค่ะ
เลยนะ
อย่าร้องนะ
ตอนนี้บ่าย 2ทุกคนยังมอมมองอยู่เลย กูถ่ายเป็นไงเป็นลง YouTube กูชอบถ่ายไปลง YouTube ย่าถ่ายติด ถ่ายติดหรือยังถ่ายติดหรือยัง ย่า ถ่ายติดออมหรือยังนะ ผมเป็นเกย์ ย่า เมื่อ อ้าวเดียวเลยว่าออม ย่าไอออมตอนอายุ18เดียวธนารุโตะ
นารูโตะเปล่าไงเหี้ย
ย่า อาจจะมีคนเสียชีวิตอีก10 ปี อาจเป็นกูคนแรก ต้องรีบแต่พวกกูหามึงไม่เจอแล้วพวกกูยืนรอไอ้ขวัญหารอไอ้เหี้ยไอ้ยูอยากนอนไอ้ออมอยากกลับบ้านทุกคนรอมึงไม่ต้องรีบหรอกทุกคนรอมึงคนเดียว เยอะรอไอ้เว้ยรอไอ้เว้ยรอไอ้ เว้ย เหนื่อยเนาะ
จริง มันดูสนุกแต่มันเหนื่อย
เสียชีวิตแล้ว
เท่ากับทั้งวันกูไม่ได้กินข้าวเลยอะ
โอ้
กูกินไปแค่ขนมจีบสองไม้ แล้วก็นมกล่อง
กูเหนื่อยอ่ะ
เย็นนี้กูหิวขี้แตก
เหนื่อยอ่ะ
ไปเปลี่ยนฝันให้กลายเป็นเรื่องจริง และเธอเชื่อเรื่องพรหมลิขิตหรือเปล่า ที่เราได้พบมันบังเอิญจริงไหม ไม่มีใครรู้ใครเข้าใจแค่มีเธอจับมือฉันไว้ ก็พอ